เหมือนที่เราไป ที่เผา สรีระสังขารที่ประชุมเพลิง หลวงปู่ลีกุศลทโลนั่น สมัยก่อนเราเดินไปบ่อยใช่ไหมล่ะตรงนั้น ตรงนั้นเป็น ที่เผาของท่านนี่ ใช่ไหมล่ะ เวทีลอยเผาอยู่จุดนั้น พอเราไปช่วงหลังรถเราจอดข้างล่างนี่เราเดินอ้อมขึ้นไปข้างๆโน่น แล้วก็ห้ามลูกทุกคนเดินไปจุดนั้นอีก เพราะถือว่าเป็นการ ข้ามก้าวสถานที่พ่อแม่ครูอาจารย์ อย่างนี้พระพุทธเจ้าจะตรัสทำไม นั่นแหละสถานที่ที่สมควรไปกราบไปไหว้ที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงธรรมที่นิพพานของพระพุทธเจ้าก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมไม่ใช่หรือแล้ว นี่ก็เป็นจิตอรหันต์เฉกเช่นเดียวกันไม่ใช่หรือฮะเลยพระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์สาวกทั้งหลายนี่ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมก็ว่าจิตอรหันต์เฉกเช่นเดียวกันไม่ใช่หรือ นั่น แล้วแน่ใจตายใจว่าหลวงปู่ลีกุศลทโลนั้นท่านเป็นจิตอรหันต์นานแล้วไม่งั้นพวกเทวดาไม่เอาทองคำเอามากองไว้ที่หน้าห้องของ พ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงปู่ลีกุศลทโลหรอ เห็นไหมล่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์รูปหนึ่งได้พูดให้เราฟังนั่นโอ้ยว่ะ ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ว่า ทองคำมาจากไหนนี่ กองกวนเตือนทึกอยู่ที่หน้าห้องนี่ว่ะ เห็นไหมทองคำท่านได้มากกว่าเพื่อนนั่นได้มากกว่าหมู่นั่น เฮ้ยวะ ฮะว่า นี่แหละว่า เทวดาเขาเอามาทำมอบถวายเมื่อคืนนี้ แล้วเขาก็กลับไปกองอยู่นี่แหละเต็มอยู่นี่ว่ะ เห็นไหมล่ะ เราก็ฟังฟังด้วยความเคารพนั่นก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆเราจึงแน่ใจตายใจว่าหลวงปู่ลีกุศลทโลนั้นเป็นจิตอรหันต์เราจึงไม่กล้า ข้ามกายตรงที่ประชุมเพลิง ของหลวงปู่ลีกุศลทโลแม้จะ เอาเวทีนี้ออกไปจุดอื่นแล้วก็ตาม หลวงปู่แน่ใจตายใจนี่นี่แหละคำสอนมีอยู่นี่สิบหกกิโลนะทะลุดินลงไปนั่น สูงขึ้นไปอีกสิบหกกิโลนะ นั่นออกไปทั้งข้างอีกสิบหกกิโลนะจิตอรหันต์นี่ยิ่งกันจะโค่นวิชาได้ยังไง นั่นแหละพลังอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ในการโค่นวิชา เมื่อจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนก็จะกวาจักรวาลจะกระทือเลื่อนลั่นได้ยังไง เราไม่ไปว่าพ่อแม่ครูอาจารย์หรือหมู่คณะใดๆนะ กราบขอขมายกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วยด้วยความเคารพนี่ เหมือนหลวงปู่บุญมี วัดเอ้ย อันนั้นเหมือนกันที่ยโสนั่น เราก็ไม่กล้าข้าม ใครกล้าไปล่ะนี่พวกเราก็เดินไปเฉยนั่นคนนั้นก็เดินข้ามไปคนนี้ก็เดินข้ามไปอ่า แล้วคนนั้นก็ขับรถข้ามไปเห็นไหมล่ะ โอ้ไม่กล้า นี่เหมือนหลวงตาบัวนี่ถูกต้องที่สุดเห็นไหมล่ะ ที่ประชุมเพลิง ต้องทำใบแบบนี้ น่ากราบน่าไหว้ สว่างสวัยเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลรวมมากราบมาไหว้ มันดูแลปกป้อง เสียดายว่าสถานที่ที่เผาองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นสร้างโบสถ์ทับไว้ เราก็ไม่ทราบสมัยก่อน เราไปใหม่ๆนี่ไปครั้งแรกเราขึ้นไปในโบสถ์นี่ เราไปถามนี่แผนที่ประชุมเพลิงของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอยู่ที่ไหน พอลงมามาถามแล้วนู่น ก็สร้างโบสถ์ทับไว้แล้วนั่น โอ้ ตั้งแต่วันนั้นเราไม่กล้าขึ้นไปเลย เราไปอยู่ข้างๆโบสถ์แล้วก็กราบ แล้วก็ค่อยออกมานั่นที่ลูกเห็นนั่น ไม่กล้า เราเคารพนะที่พูดนี่ ก็พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ สถานที่ที่สมควรไปกราบไปไหว้ ใช่ไหมล่ะ สมควรที่จะปรงธรรมสังเวช ที่ประสูติตรัสรู้ที่แสดงธรรมที่เข้าสู่มหาปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้าของคณะสงฆ์ก็เฉกเช่นเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรม นี่พวกเรามัน เอาความสมัยใหม่เข้ามายุ่ง นี่เวทีลอยเข้ามายุ่ง เพราะแม่ครูอาจารย์ระดับนั้นก็สมควรที่ที่จะทำไว้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ที่ นอกจากเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมล่ะที่วัด บ้านไอ้ที่ยโสนั่น ที่บ้านศรีฐานนั่นเห็นไหมล่ะ นี่ที่เผาหลวงปู่สวง นี่ที่เผาไอ้หลวงปู่อะไรล่ะที่อยู่ข้างๆเห็นไหมล่ะท่านทำไว้ ทำไมเห็นว่าไปทำเวทีลอยนี่ แล้วไปแล้วก็เอิ้นที่ไหนที่เผาศพพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เผาจริยสังขารแม่ครูอาจารย์แล้วไปกราบไปไหว้ก็เป็นบุญเป็นกุศลลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ นั่นเป็นบุญเป็นกุศลจนประมาณไม่ได้ ใครจะว่าใครจะอะไรเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่เราคิดอย่างนี้ เราคิดขึ้นด้วยความเคารพถ้าใครค้านผู้นั้นก็ไม่เคารพละ นี่เราพูดฟังตรงๆนะแม้แต่ที่นั่งหลวงตาอยู่ที่สำนักแม่ชีแก้วเสียงลำเรายังขอโอกาสหลวงพ่อถวายยกขึ้นไปข้างบนโน่น ด้วยความเคารพ สถานที่ที่ประชุมเพลิงของคุณแม่ชีแก้วเสียงลำเรายังขอโอกาสหลวงพ่ออินถวายทำรั้วสเตนเลสรอบเอาไว้ หาจงกรมโลกุตระของคุณแม่ชีแก้วเสียงลำเราก็ยังทำไอ้ไอ้รั้วสเตนเลสรอบเอาไว้ ในความเคารพจะว่าไง ก็แล้วแต่นะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายกว่าที่จะพ่อกว่าที่พ่อแม่ครูอาจารย์จะได้อัดได้ทำมาท่านต้องสละเป็นสละตาย หลวงปู่เห็นหลวงปู่เรา ต้องสลบสลายปางตายนับไม่ถ้วนกว่าที่จะได้เห็นสิ่งนี้ ดูเข้าใจไหม พวกเราเหยียบย่ำทำลายง่ายง่ายอย่างนั้นเหรอคิดว่าเป็นของง่ายอย่างนั้นเหรอ มีแต่พระอรหันต์ทุกวันนี้แหละมันง่ายเหลือเกินนั่น บวชมาแล้วก็ปั๊บปั๊บแล้วก็เป็นพระอรหันต์แล้วเต็มโลกเต็มสงสารอยู่นี่ หลวงปู่มั่นต้องสลบสลายสามหน ปางตายนับไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าก็ต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน พ่อแม่ครูอาจารย์ต้องสละตายปางตายแต่ละรูปแต่ละรูป หลวงปู่ขาวอนันตโยก็สละตายหลวงปู่ชอบฐานสโมก็สละตาย หลวงปู่ฟันอาจารโลก็สละตายหลวงตาบัวก็สละตายหลวงปู่ลากเขมประตูวัดภูเจ้าก็ก็สละตาย ที่จะได้อัดได้ทำมาสอนลูกสอนหลานนี่ระดับไหนล่ะเอาเราพิจารณาดูที่ ดับไฟเห็นไหมล่ะเดินจงกรม ทั้งที่งูกระบะเต็มอยู่ในทางจงกรมของหลวงปู่ลากเขมประตูวัดภูเจ้าก้อน ระดับไหนล่ะ นั่นหลวงปู่ชอบฐานสโมนี่ เดินผ่า ป่าใหญ่เพื่อต้องการที่จะเอาตัวเองให้เป็นอาหารของพวกเสือ ระดับไหนล่ะแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ย ที่พวกเราคิดว่ามันง่ายเหรอ แล้วแต่เราก็ไม่เข้าไปก้าวไก่ นี่เราเคารพอย่างนี้ นี่เราเป็นพระเล็กพระน้อยหลวงปู่หลวงตารูปนี้นี่เป็นพระเล็กพระน้อยพระบวชใหม่ แต่มีความกระตือรือร้นในทางมรรคทางผล สลบสลายมาแล้วต้องเป็นฆราวาสโน่น พอต้องการเป็นพระอรหันต์ ก็ต้องรู้ที่ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ระดับไหนที่เอาชีวิตแลกมากว่าที่จะได้ได้ธรรมะมาสอนลูกสอนหลานระดับไหนล่ะเอ้าลองพิจารณาดูที่นี่แต่เรานี่โอ้ยเท่ากับ เขาเรียกว่าว่าอะไรล่ะไอ้ธุลีติดฝ่าเท้าของพ่อแม่ครูอาจารย์นี่เราก็ยังสลับเป็นสลับตายมาจะว่าไง นี่ความเคารพเราเป็นงั้นก็เลยพูดให้ฟัง ไม่อยากเห็นไอ้พวกเรานี่ทำลายบุญทำลายกุศลตัวเอง เหมือนเจดีย์ของหลวงตานี่แหละ สง่างามสมควรไปกราบไปไหว้ใช่ แต่ไม่สมควรที่จะเดินขึ้นข้างบนไปเหยียบหัวพ่อแม่ครูอาจารย์ ถ้าพิพิธภัณฑ์เออสมควร อยู่ข้างล่างตัวนั้น และพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นเออสมควร เห็นไหมล่ะ นั่นสมควรที่สุด เหมือนเจดีย์ใหญ่ๆของพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ จะเราขึ้นไปไหมล่ะ ถ้าข้างล่างมีแล้ว ข้างบนก็ถ้าจะขึ้นไปขึ้นไปสักหน่อยไปมองก็กลับรีบกลับมาเพราะข้างล่างนี่หัวพ่อแม่ครูอาจารย์ รูปเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นรูปเหมือนหลวงปู่เสาหลวงปู่หลวงตาบัวพ่อแม่ครูอาจารย์เต็มอยู่ข้างล่างเราจะอาจหารไปเหยียบหัวข้างบนอย่างนั้นเหรอเคารพไหมล่ะกี่ภพกี่ชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิดที่ต้องตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากไม่มีไม่มีใครเคารพ ลองคิดดูดิ กี่ภพกี่ชาติล่ะ เธอจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น ไม่มีคนเคารพ แม้แต่สิ้นอาชวะแล้ว ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายคลึงกับศิษย์พระสารีบุตร อิ่มสองครั้ง ครั้งแรกวันบรรลุธรรมครั้งที่สอง วันเข้าสู่มหาปรินิพพาน หรือพวกเราจะเป็นแบบนั้นเหรอ มีหูมีตาบ้างไหมล่ะ แล้วแต่นะใครจะว่ายังไงหลวงปู่หลวงตาไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพียงพูดให้ฟังด้วยความเคารพ ทำไมเราจึงไม่เอา หลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติ ด้วยความเคารพเบื้องต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุด สิ่งไหนที่ควรสิ่งไหนที่ไม่ควรเราก็น่าจะรู้แก่ใจของพวกเรา ใช่ไหมล่ะมีความเคารพไหมล่ะ หลวงปู่เป็นสัทธาธิกะนะตั้งใจของคฤหัสถ์โน้น เวลาที่เราเทศขึ้นนี่เราเทศขึ้นด้วยความเคารพนะ ใครจะประมาทหลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็แล้วแต่นะก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะหรือจะบอกว่าอ้าวก็พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อนระดับไหนเพื่อนพิจารณาไตร่ตรองดีแล้วสาธุก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายก็ดีแต่นี่พูดขึ้นด้วยความเคารพก็พูดแล้วว่าไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์ไง ที่พูดนี่ แต่สำหรับหลวงปู่ไม่กล้าทำแค่นั้นเอง มันเราไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะ ก็สาธุยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเนี่ย เพราะนานาจิตต่างความคิดอาจจะแตกต่างกันแต่หลวงปู่พูดขึ้นด้วยความเคารพนี่ ถ้าพวกเรานี่ประมาทอย่างนั้น เราค้นดูในพระสูตรไหมล่ะจะเป็นยังไงล่ะ นั่นก็ดังที่หลวงปู่หลวงตาเคยพูดให้พวกเราฟังหลายครั้งในสมัยที่พระพุทธเจ้าเวียนว่ายตายเกิดกำลังสร้างบารมีเป็นโพธิญาณอยู่นั่นน่ะเป็นเด็กนั่นน่ะ นั่นแหละวาดเอามือวาดรอยพระพุทธเจ้าแล้วก็เรียกหมู่ให้มาดูว่านี่รอยพุทธเจ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วเวลาที่จะลบก็เอาเท้าลบ ด้วยวิบากกรรมนี้เวลาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณจึงมีผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าน้อยกว่าผู้ที่ไม่เคารพ เขาบ่งบอกให้พวกเราทราบอยู่แล้ว ขั้นระดับไหนล่ะระดับตรัสรู้เป็นโพธิญาณก็ยังตัดสินปัญหากรรมนี้ไม่จบสิ้น ลูกลองคิดดูที่หรือพวกเราจะเวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติล่ะเพียงพูดให้ฟังนะก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกจะทำยังไงก็แล้วแต่เรื่องของใครเรื่องของมัน เออถ้าจะเข้าไปกราบในเจดีย์ก็ให้อยู่ข้างล่าง เข้าไปฟังพวกที่เขามีวิชาความรู้เออได้เล่าเรื่องปฏิปทาพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ฟังอยู่ข้างล่างเออก็สาธุก็เป็นบุญเป็นกุศลนี่เพียงพูดให้ฟังนะเราไม่เข้าไปก้าวก่ายพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนะเพียงพูดให้ฟังด้วยความด้วยความเคารพไม่ใช่ว่าประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีไม่ถูกนะถูกถูกทุกคนดีดีทุกคนแต่หลวงปู่เทศขึ้นด้วยความเคารพแค่นั้นเอง หลวงปู่เคารพมากมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไม่อยากเห็น สิ่งที่เราเคารพอยู่ที่ต่ำคำว่าเคารพต้องการเทิดไว้ทูลไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญเข้าใจหรือยังจึงจะทำให้จิตใจของเรานี่สว่างไสว ไม่มีมลทิน มืดความมืดบอดไม่เข้าสถิตในใจเห็นไหมล่ะไม่มีมลทินอย่างนั้นใจก็ มืดบอดต่อไปมีมลทินต่อไปที่โอ้ยอันนี้เราไม่เคารพนี่ต่อภพต่อชาติในการเวียนว่ายตายเกิดเราจะเป็นยังไงเออถ้าเราเคารพแล้วมันก็สบาย เราทำด้วยความสุขไอ้เราทำด้วยความเคารพเราก็มีความสุขเห็นไหมล่ะ นี่ตรงนี้ที่เราเคารพเรากราบเราไหว้ก็เหมือนเราเคารพสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมเข้าสู่มหาปรินิพพานของพระพุทธเจ้าไม่จำเป็นต้องไปอินเดียนี่ อยู่ที่นี่ก็กราบสุดหัวจิตหัวใจที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงธรรมที่เข้าสู่มหาปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมโดยพระบาทจะอยู่ที่ไหนก็เป็นหนึ่งอันเดียวกันอยู่ที่ใจของเราตรงนี้กราบด้วยความเคารพอยู่ที่ใจเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเข้าใจหรือยังฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองนะแล้วแต่นะหมู่คณะครูบาอาจารย์จะตำหนิติเตียนหลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะผมพูดด้วยความเคารพในครูในบาพูดเพื่อต้องการให้เราลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพกระตือรือร้นสร้างและพัฒนาจิตใจของตัวเอง ให้มีความเคารพเทิดทูนในครูในบาปมากยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป วิบากกรรมที่ได้กระทำแล้วก็จะค่อยเบาบางเบาบางลงไป สิ่งที่เป็นมลทินของใจ ก็จะไม่เกิดความสว่างไสวของใจก็จะเกิดมรรคผลพระนิพพานก็จะเกิดในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาด้วยสาธุ